ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus นะครับ และตอนนี้ทุกคนก็กำลังรับชมเกม Black Clover M กันอีกเช่นเคย เป็นยังไงกันบ้างครับกับสาวกเกม Black Clover ผมเนี่ยพยายามที่จะเล่นเคลียร์ทุกคอนเทนต์ของ ID ผมเองเนี่ยล่าสุดก็ไต่จบหอร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็ไต่จบหอร้อยกันเป็นที่เรียบร้อยจนไม่รู้จะทำอะไรในคอนเทนต์เกมนี้ หลายคนที่กำลังเบื่อกำลังเศร้ากำลังไม่รู้ว่าจะหาเพชรจากไหน ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เล่นดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่อง Lavilus จะมาอัปเดตล่าสุดนะครับกับ patch ใหม่ที่เพิ่งได้อัพเข้ามาวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้ซีซั่นใหม่นะครับซีซั่น3ที่จะมีตัวละครใหม่มา 3 ตัวนะครับผมมี raid boss เบเทกิก้ากลับมาให้ตีอีกแล้วในร้านค้าจะมีเศษอะไรให้แลกอีกหรือเปล่า และกิจกรรมใหม่ ๆ อะไรที่จะเข้ามาทั้งในตอนนี้และในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตกันตอนนี้เราก็ไปดูในส่วนของตู้ raid ซีซั่น3กันก่อนเลยดีกว่าครับผมไปดูกันเลยสำหรับตู้ raid ซีซั่น3นี้นะครับผมก็จะมีตัวละครด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับขวัญใจชาวเน็ตหรือว่าขวัญใจชายไทยขวัญใจหลายๆคนนะครับอย่างชาลอตคุณครูนะครับผมเป็นตัว supporter สีฟ้าเฟอร์โกไลออนหรือเฟอร์โกเลียนนะครับผมเป็นตัว attacker สีแดงแล้วก็แจ็คร่างคุณครูนะครับเป็น attacker สีเขียวนะครับผมคร่าวๆก็จะมี 3 ตัวนี้พร้อมกับการ์ดประจำตัวนะครับผมและแน่นอนนอกจากตู้ rate up ตู้ซีซั่น3เนี่ยยังมีในส่วนของตู้อัญเชิญ Step Up นะครับผมซีซั่น3ตู้นี้มันดียังไง ตู้นี้มันดีตรงที่ว่า Step Up อะครับ เมื่อคุณใช้ Black Crystal Premium ในการเปิดนะครับผมเปิดไปจนถึง step ที่ 3 4 แล้วก็พอมาถึง step ที่ 4 เนี่ย คุณจะได้ตั๋วเลือกหน้า skill ซีซั่น3เลยนะครับผมสมมุติว่าคุณอยากจะได้ตั๋วเลือกหน้า skill ใคร คุณสามารถเปิดตู้ Step Up มาถึงขั้น 4 แล้วเลือกตัวที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมคุณอยากได้การ์ดชาร์ลอตอยากได้การ์ดเฟโกเรียนหรืออยากได้การ์ดแจ็คก็สามารถมาเลือกดูตรงนี้ได้เลยตามความเหมาะสมและตามอัธยาศัยนะครับผมแต่พอเปิดไปถึง Step Up ที่ 8 นะครับผม Step Up ที่ 8 นี่ คุณก็จะได้รับตั๋วเลือกจอมเวทประจำซีซั่น3 ไปเลยสำหรับใครที่เป็นสายเติม แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากจะวัดดวงกับตู้ rate up ข้างบนนี้นะครับผมคุณสามารถเข้ามาเติม Black Crystal Premium และเปิดตู้ Step Up เพื่อการันตีทั้งการ์ดและตัวละครได้เลยนะครับผมอยากจะเล่นใครจัดไปเลือกได้เลยนะครับตามอัธยาศัยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปลุ้นกันเลยเนาะส่วนใครที่เป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับแน่นอนว่ายังมีในส่วนของ Rate Up ให้เราเปิดกัน แต่ละตัวเนี่ยความสามารถคร่าวๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ทุกคนฟังเลยครับผมเข้ามาเจอกับตัวแรกเลยนะครับผมชาลอตโรสเลหรือว่าชาลอตร่างคุณครูนะครับเป็น supporter สีฟ้านะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill คร่าวๆให้ทุกคนได้ลองอ่านลองเข้าใจว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถทำอะไรยังไงเก่งแบบไหนบ้างนะครับผมโอเค มาดูกันที่ skill 1นะครับผมเรียกหนามขึ้นมาโจมตีศัตรูส่งผลให้เกิดโต้กลับกับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีทั้งหมดสูงสุดเป็นเวลา1 turn หรือเข้าใจง่ายๆก็คือพอใช้ skill 1ไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดโต้กลับกับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีมากสุดในทีมเรานะครับผมประมาณนี้เนาะ skill ที่2เนี่ยชาลอตจะสั่งการบ้านให้พันธมิตรทั้งหมดแล้วก็มอบ buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดในที่นี้คือพลังโจมตีกายภาพและเวทเลยนะครับนี่ดูจากทางขวาเลยเนาะเพิ่มทั้งหมดเป็นเวลา2 turn ด้วยกันนะครับผมและก็ skill พิเศษนะครับผมชาลอตจะเปิดการบรรยายให้นักเรียนฟังมอบ buff ให้พันธมิตรทั้งหมดเนี่ย buff ที่ว่าก็คือมีโอกาส 60% ที่จะเกิดโต้กลับเป็นเวลา1 turn กับพันธมิตรทั้งหมดทุกตัวนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็มาในส่วนของ skill ประสานนะครับผมจะส่งผลให้ buff ลดความเสียหายที่ได้รับ 12% กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา2 turn นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสาย supporter ที่ยอดฮิตมากๆในซีซั่นนี้แน่นอนนะครับผมมีการเอาไปใช้ใน meta PVP กันอย่างแน่นอนสำหรับสุลต่านทั้งหลายในระดับบนหรือระดับล่างนะครับเพราะว่าสามารถโต้กลับในส่วนของหลายๆทีมได้ไม่ว่าจะเป็นทีมรถแห่หรือทีมอะไรต่างๆแล้วก็มาดูในส่วนของ passive นะครับผมหลังจากปลดล็อกขึ้น LR เนี่ยหากพันธมิตรทั้งหมดเป็นสายเทคนิคหรือว่าเป็นสายสีฟ้าเนี่ยครับทั้งทีมเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้จะใบ้ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา1 turn นะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของการเสริมแกร่งนะครับผมเมื่ออัพขึ้น2ดาวก็คือจะให้ผลบวก SP บวก1เมื่อได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับหรือว่าบวกแต้ม ulti นั่นแหละเข้าใจง่ายๆเนาะมาถึงตัวต่อไปนะครับเฟอร์โกเรียนเวอร์มิเลียนเป็นสาย Attacker สีแดงหรือว่าเฟอร์โกเรียนคุณครูสอนเทนนิส skill 1ก็คือยิงกระสุนเพลิงเวทมนต์ขนาดเล็กหลายนัดนะครับสร้างความเสียหายต่อศัตรูและทำให้เกิดผลเผาไหม้กับศัตรูสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมอันนี้คือ skill แรกเนาะ skill 2คืออัญเชิญเสาเพลิงขนาดใหญ่นะครับสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทำให้เกิดผลเผาไหม้และก็สร้างความเสียหายต่อเนื่อง2 turn เหมือน skill 1เลยนะครับแต่ว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือโจมตีพร้อมกับสามารถล้าง barrier ของศัตรูออกหากศัตรูดังกล่าวเนี่ยได้รับความเสียหายต่อเนื่องจากการเผาไหม้อยู่ ถือว่ามา counter meta โลได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าจะต้องเผาไหม้ก่อน แต่ตัวของเฟกเรียนสามารถเผาไหม้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับผมมาในส่วนของ skill พิเศษกันต่อเลยนะครับผมจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด เป็นการโจมตีพร้อม debuff เพิ่มความเสียหายที่ได้รับกับตัวเองตามจำนวนความเสียหายต่อเนื่องจากเผาไหม้ที่ศัตรูได้รับอยู่นะครับผมยิ่งเผาไหม้ stack ขึ้นไปถึงชั้นที่3เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายได้ถึง 220% เลย แล้วก็จะทำการล้างเผาไหม้และโจมตีพร้อมล้าง barrier อีกด้วย ถือว่าเป็นตัวละครสายสีแดง และเป็นสาย Attacker ที่โหดเอาเรื่องสำหรับคนที่อยากเล่นสายเผาไหม้ตัวเฟโกเลียนร่างคุณครูไม่ควรพลาด มาดูกันต่อใน skill ประสานนะครับผมจะทำการโจมตีประสานกับจอมเวทหากศัตรูได้รับความเสียหายต่อเนื่องอยู่ ก็จะโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายไปอีก 30%นะครับผมถือว่าเป็น skill ประสานที่ค่อนข้างที่จะ combo กับ skill ของตัวเองได้พอสมควร มาดูกันที่ skill หลังจากปลดล็อก LR skill ติดตัวให้ผลอมตะเป็นเวลา 1 turn เมื่อมีพลังชีวิตต่ำกว่า 30%แต่ย้ำว่า 1 ครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นนะครับ มีผลกับ PVP พอสมควรคล้ายๆกับลิสที่มีอมตะ1 turn เลยครับผมถือว่าค่อนข้างปวดเลยทีเดียว มาดูในส่วนของ skill เสริมแกร่งอัพ2ดาวขึ้นไปนะครับผมจะทำให้ผลเพิ่มความเสียหาย 5%เนี่ยตามจำนวนของการซ้อนทับของการเผาไหม้ก็เหมือนว่ายิ่งเผาไหม้เยอะยิ่งเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 5%นะครับผมประมาณนี้สำหรับเฟอร์โกเรียนร่างคุณครูเทนนิสนะครับผมถือว่าเป็นตัว attacker สีแดงที่โหดใช้ได้แล้วก็ฮิตพอๆกับตัวของชาร์ลอตเลยล่ะครับและตัวสุดท้ายของตู้ซีซั่น3นะครับผมไปอยู่กับแจ็คเดอะริปเปอร์สาย attacker สีเขียวนะครับผมแม่ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นขวัญใจนะครับขวัญใจชาวอวยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นแจ็คเป็นตัว damage หลักนะครับหรือใครที่ขาด damage สีเขียวแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถเอาไปเติมเต็มในทีมของคุณได้นะครับ เรามาดู skill กันคร่าวๆนะครับผม skill 1ฟัน 3 แต้มนะครับทำท่าฟันอย่างรวดเร็วใส่ศัตรูสร้างความเสียหายให้ผลเลือดไหลกับศัตรู2 turn และเมื่อโจมตีศัตรูที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องจากเลือดไหลอยู่เนี่ยก็มีโอกาส 50%ที่จะ stun ศัตรูอีกด้วยนะครับ skill ต่อมาเป็น skill 2นะครับผมก็จะให้ผลคำนวณผิดพลาดกับตัวเอง 1 ครั้ง ให้ผล buff เพิ่มเจาะเกราะเลเวล2 2 turn เพิ่มแม่นยำอีก 2 turn นะครับ ผลคำนวณผิดพลาดคืออะไรด้วยความที่ว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเป็นครูคณิตศาสตร์นะครับผมก็คือเมื่อใช้ skill พิเศษเนี่ยหรือ skill ulti เนี่ยครับทำการโจมตีเพิ่มเติมใส่เป้าหมายแบบสุ่มตามจำนวนชั้น หรือว่าเนี่ยแบบสุ่มตามจำนวนชั้น อันนี้คือคำนวณผิดพลาดนะครับมันจะซ้อนทับสูงสุดได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับเอฟเฟกนี้จะยังคงอยู่แม้ว่าจะจบ wave แล้วคือมันสามารถ stack ไอเอฟเฟกคำนวณผิดพลาดได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มเจาะเกราะเพิ่มแม่นยำตามนี้ ต่อมามาดูที่ skill พิเศษต่อนะครับผมก็จะเป็นการขว้างสามเหลี่ยมวัดมุมขนาดยักษ์ทำการโจมตีเพิ่มเติมใส่ศัตรูแบบสุ่ม ตามจำนวนชั้นของคำนวณผิดพลาดนะครับผมสร้างความเสียหายเทียบเท่ากับ 80% ของพลังโจมตี และพลังโจมตีเวทก็คือมันคิดความเสียหายทั้งโจมตีและโจมตีเวทเลยนะครับผมแล้วก็สร้างสถานะ stun ใส่ศัตรูที่กำหนดเป็นเวลา1 turn อีกด้วย มาดูที่ skill ประสานนะครับผมจะโจมตีพร้อมกับล้าง barrier ออกจากศัตรูได้นะครับผมแล้วก็ทำการโจมตีเพิ่มเติมสร้างความเสียหายเทียบเท่า 30%ของพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทใส่ศัตรูแบบสุ่มนะครับผมนี่มันจะมีเขียนตามนี้เลยการโจมตีเพิ่มเติมก็คือทำการโจมตีใส่เป้าหมายเพิ่มเติมนั่นเองเนาะแล้วก็มีล้าง barrier ด้วยนะครับมาดูในส่วนของ skill ปลดล็อกระดับ LR นะครับผมให้ผล buff ความคล่องตัว 20%เมื่อได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับและสุดท้ายก็คือปลดล็อก 2 ดาวนะครับผมก็จะให้ผลคำนวณผิดพลาดเนี่ยหรือ stack คำนวณผิดพลาดบวกเลยตั้งแต่เริ่มการต่อสู้คือบวกมา 1 โดยที่เราไม่ต้องเก็บ stack จาก skill 2 ก็จะมีมาให้เลย1นะครับผมบอกเลยว่าแจ็คเดอะริปเปอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆนะครับคุณจะต้องเก็บ stack จาก skill 2 ก่อนจะ ulti เพื่อที่จะได้ให้ damage สูงที่สุด แต่ว่ามันก็เป็นตัว damage เดี่ยวที่ดีในสายสีเขียวตัวหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการ damage เขียวแล้วขาดจริงๆ อยากได้จริงๆเนี่ยแจ็คเป็นทางเลือกของคุณคนที่อวยอยู่แล้วเนี่ยจัดได้เลยนะครับเป็นตัว damage ที่แรงแน่นอนนะครับคร่าวๆของ 3 ตัวในตู้ซีซั่น3ก็คงประมาณนี้นะครับมากันในส่วนของกิจกรรมล่าสุดเลยนะครับผม comeback กลับมาแล้วสำหรับกิจกรรมลูกเต๋าที่ทุกคนเรียกร้องกันมานะครับผมแล้วของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูในหน้ากิจกรรม แล้วเข้ามาดูในกิจกรรมลูกเต๋านะครับก็จะมีเนี่ยเดินครบรอบ1ครั้งก็จะได้ของตามนี้นะครับ และนี่เดินครบ 5 ครั้งได้กรอบกระต่ายน่ารักแม่บันนี่เนี่ยครับผมชอบมากเลยสีชมพูแล้วก็มีน้องแครอทอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะและใช่ครับ costume ผมมาลุ้นมากเลยว่าถ้ากิจกรรมลูกเต๋ากลับมาเนี่ย costume จะเป็น costume แบบไหนนะครับผมและ costume ที่ออกก็คือ costume ของราเดสนะครับผมบอกเลยว่าหล่อเท่ใช้ได้เลยนักเลงมาเฟียไปจัดกันได้เลยนะครับสายฟรีสายเติมเล่นได้หมดขอแค่เดินครบ 9 รอบนะครับนี่แล้วหลังจากเดินครบ 10 รอบขึ้นไปคุณก็จะสามารถได้หีบพลังงานหายากนะครับผมซึ่งภารกิจลูกเต๋าก็สามารถกดมาดูได้เลยครับมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่เนาะว่าใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ลูกเต๋าเท่าไหร่อัญเชิญเท่าไหร่ปลุกเสกเท่าไหร่นี่พรสวรรค์ up skill ท้าทายจำกัดครั้งเนี่ยคุณทำไปเรื่อยๆครับยังไงก็ไปถึงเกิน 10 รอบแน่นอนนะครับผมการันตีเลยมีเวลา 13 วันนี่คือเหลือๆนะครับและก็ patch นี้เขาได้ปลดล็อกเนื้อเรื่องบทที่ 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยบทปัจจุบันคือบทที่ 7 ซึ่งผมจบและรับเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่นมาใน stream เนาะนี่กดเข้ามาดูในเนื้อเรื่องได้เลยสำหรับใครที่ติดเนื้อเรื่องอยู่นะครับผมเบื่อแล้วอยากไปไต่เนื้อเรื่องเอาเพชรต่อนี่ครับกดเข้ามาในเนื้อเรื่องแล้วก็สามารถกดตรงนี้ต่อไปได้เลย แต่ว่าผมเล่นจบแล้วนะครับผมอันนี้ก็รอบทที่ 8 ต่อไปแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าเพชร 1,200 เนี่ยโหคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะดองเพชรอย่างผมเนี่ยจัดเลยนะครับผมเดินเนื้อเรื่องจบรัวๆแถมเล่นไม่ยากด้วยนะฮะแน่นอนว่ามีกิจกรรมเนื้อเรื่องจบก็ต้องมีกิจกรรมพิชิตด่านนะครับผมกิจกรรมพิชิตด่านเนี่ยหรือกิจกรรมเนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆมันมีอยู่แล้วเนาะแต่พอมันปลดล็อกเนื้อเรื่องใหม่หรือปลดล็อกด่านใหม่เนี่ยเราก็ต้องคอยมารับของรับเพชรในนี้ด้วยนะครับผมก็กิจกรรมพิชิตด่านเนี่ยก็สามารถไปเก็บดาวเพิ่มได้นะครับผมเนี่ยเก็บมา 297 ดาวแล้วผมก็ได้เพิ่มมาอีก 5 ตั๋วนะครับผมมีด่านใหม่เปิดด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ครับกดเข้ามาเลย ซึ่งด่านใหม่เนี่ยอยู่ในโลก 6 นะครับผมโลก 6 คือโลกนี้เลยนะ กดเข้ามาได้เลย แล้วก็เดินเข้ามาในนี้ หลังจากปลดเนื้อเรื่องบทที่ 7 ครบแล้วเนี่ยเราก็จะพบกับด่านลาดตระเวนความสัมพันธ์ใหม่นะครับผมคิเทนนี่เก็บของเก็บดาวในด่านนี้ครบเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถไปรับของรางวัลในกิจกรรมพิชิตด่านตรงนี้ได้อีก 5 ตัวได้เลย หรือใครยังทำไม่ถึงก็สู้ๆนะครับ เก็บดาวมาของแจกอีกเพียบ raid สุดเดือดนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าบอสกลับมาให้ตีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงสำหรับคนที่เล่นผ่านบอสมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าบอสตัวนี้มันเคยมาก่อนแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแล้วรอบนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นมาก่อนเนี่ยมันจะเริ่มสตาร์ทที่ด่านนั้นๆ ที่คุณค้างอยู่เลยอย่างผมเนี่ยเริ่มมาก็สตาร์ทที่ด่าน 5 เลยเพราะว่ารอบแรกที่บอสมาผมลงไหวแค่นี้ แล้วผมก็มาลงไปถึงด่าน 7 แต่ด่าน 7 เนี่ยผมยังไม่ผ่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปจัดทีมผ่านใหม่อีกรอบนึงนะครับผมแต่สำหรับใครที่ลงถึงด่าน 7 แล้วเนี่ยก็สามารถลง 777 เอาแต้มรัวๆได้เลยนะครับและแน่นอนของแลกเปลี่ยนโคตรคุ้มนะครับผมเป็นเศษชิ้นส่วนจอมเวทอเนกประสงค์กลับมาอีกครั้งให้แลกอีกแล้วนะครับไวมากๆเลย สามารถเอาไปอัพดาวตัวที่คุณอยากเล่นในอนาคตหรือว่าตัวที่คุณอยากจะเล่นณตอนนี้แล้วดาวมันไม่พอ เศษชิ้นส่วนจอมเวทอเนกประสงค์ของ rare ของดี อย่าลืมมาตีบอสกันนะครับสำคัญมากๆ แล้วก็คำนวณแต้มบอสให้ดี พยายามคิดดีๆว่าของเราถ้าเกิดว่าเราแลกที่ up skill ต่างๆ นานาหรืออาหารเนี่ยเราจะเหลือพอที่จะไปแลกชิ้นส่วนตรงนี้อีกไหมนะครับ ส่วนตัวผมตีตั้งแต่ชั้น 5 6 7 รู้สึกว่าชั้น 5 ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าตีมาตลอดเนี่ยมันจะพอแลกอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าตี 4 3 เนี่ย ผมว่าอาจจะต้องรอคำนวณอีกที แต่คิดว่าแลกพอถ้าคุณไม่ไปแลกอย่างอื่นนะครับผมแต่สำหรับคนที่ตีชั้นสูงๆอยู่แล้วเนี่ยเศษ skill เนี่ยแลกคุ้มๆเหลือๆครับแล้วก็มาแลกเศษอเนกประสงค์ได้เลยครับผมและเป็นที่ถูกใจของสายเติมเป็นอย่างแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไปถึงเป้าหมายใหม่กิจกรรมสะสมไมค์ได้ reset เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสายเติมที่ไมค์ตันแล้ว อยากจะได้ของแจกจากไมค์เพิ่มเก็บไมค์เพิ่มเนี่ยรีแล้วนะครับแล้วนี่มีนี่เห็นป่ะ70 ไมค์ได้หินรีออฟ300 ไมค์ได้หินรีออฟ30 เม็ดนะครับผมตั๋วกาชงกาชาต่างๆนะครับนี่ผมเลื่อนให้ดูคร่าวๆและ 2,000 ไมค์หินรีออฟรองแบบทองแบบหายากคือสามารถล็อกออฟได้1ออฟนะครับแถมตั๋วอัญเชิญจอมเวท SSR อีกนะครับผมตรงนี้มี costume ของลิสที่เป็นมาเฟียอีก โอ้โห สายเติมผมบอกเลยว่าชิวๆนะครับ เก็บมาครบเลยได้ทั้ง costume ได้ทั้งหินรีออฟต่างๆ และกรอบสวยๆ งามๆ สีชมพูน้ำเงินแบบนี้เป็นกรอบโน้ตดนตรีกรอบท่วงทำนองจัดหนักจัดเต็มมากครับสำหรับกิจกรรมในช่วงวันแรกที่อัปเดตเข้ามาในตอนนี้นะฮะ และอีกหนึ่งระบบที่อัปเดตเข้ามาแล้วเป็นไฮไลท์ของ patch นี้เลยเนี่ยไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับสำหรับคนที่พลังไม่ถึงในด่านนั้นเนี่ยเราสามารถบอทแบบปิดจอหรือบอทแบบปิดเกมฟาร์มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าอัปเดตมากันอย่างรวดเร็วตามคำเรียกร้องของทุกคนเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับกดเข้าไปเนี่ยพลังแนะนำทีมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 189,000 นะครับแต่ว่าค่าพลังทีมของผมเนี่ยอยู่ที่ 147,000 เท่านั้นเอง แต่ถามว่าปกติแล้วอ่ะเราจะไม่สามารถกดตรงเนี้ยครับในการส่งทีมสำรวจหรือว่าส่งทีมแบบบอทออฟไลน์บอทปิดเกมได้ แต่ตอนนี้สามารถส่งได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะ5รอบครับกดส่งได้เลยไม่มีอาหารไม่เป็นไรเนี่ย เห็นปะเราก็สามารถที่จะฟาร์มอุปกรณ์ หรือฟาร์มด่านความสัมพันธ์ ฟาร์มค่าความสัมพันธ์ในเมืองต่างๆเนี่ยเพื่อเก็บแต้มเมืองนั้นๆเนี่ยได้อย่างสบายใจโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องดันพลังไปให้ถึงแล้วนะครับผมใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยหรือว่าสายเติมน้อยแล้วพลังยังไม่ถึงในจุดจุดไหนเนี่ยสามารถบอทปิดจอฟาร์มได้ทุกดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่หลายคนเนี่ยเรียกร้องกันมาอย่างเนิ่นนานและในที่สุดก็เข้ามาสักทีนะครับผมต้องขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้ผมเนี่ยฟาร์มเมืองได้อย่างสบายใจแล้ว และนอกจากกิจกรรมที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปเนี่ยยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่รอจ่อจะเข้าในเซิร์ฟ global หรือเซิร์ฟไทยของเรานี้อยู่ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาไป อ่านดูคร่าวๆว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูในโทรโข่งทางซ้ายนี่กันเลยครับ กดเข้ามาใน patch อัปเดตซีซั่น3นะครับนี่ก็จะมีรายละเอียดในการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ซึ่งผ่านมาแล้วเนาะได้รับ Black Crystal 270 อัปเดตเนื้อเรื่องบทที่ 7นะผมบอกไปแล้วเนาะอัปเดตตู้อัญเชิญต่างๆ Step Up Rate Up ตามนี้เลยเนาะตัวที่ผมได้อธิบายไปแล้ว login 7 วันนะครับผมตั้งแต่วันที่ 18 ทั่วไปลูกเต๋าเริ่มแล้วนะครับผมแล้วมีกิจกรรม Happy Bingo อันนี้จะเป็นบิงโกเหมือนช่วงปีใหม่ครับผมมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะเข้ามาในเซิร์ฟเราวันที่ 25 มกราเวลาตี 4ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ตี 3:59 นะครับผมรายละเอียดก็เหมือนเดิมเลยครับเป็นบิงโกเหมือนเดิมแต่ของรางวัลอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเดี๋ยวต้องมารอเข้าอีกทีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ login งานเทศกาลนะครับผมจะเข้ามาวันที่ 29 มกราคมเวลาตี 4ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์เวลาตี 3:59 นะครับเข้าสู่ระบบทุกวันเพื่อรับรางวัล 14 วันติดต่อกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Black Crystal ตั๋วอัญเชิญและรางวัลอื่นๆ อีกมากมายนะครับผมก็มารอดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมอัปเดตกิจกรรมสุดเดือดอันนี้ก็เป็น raid boss สุดเดือดนะครับผมที่ผมได้บอกไปแล้วเนาะวันที่ 18 ถึงวันที่ 25 7 วันนะครับผมสนามประลองกิจกรรมสุดเดือดนะครับผมอันนี้จะเข้ามาวันที่ 22 มกรานะครับตี 4 ถึงวันที่ 29 มกรานะครับผมตี 3:59 นะครับรายละเอียดก็คือเล่นสนามประลองกิจกรรมตามจำนวนที่กำหนดเพื่อรับรางวัลพิเศษส่งทีมสุดเดือดนะครับผม 29 เหมือนกันเลยตี 4 แต่ว่าอันนี้จะหมดวันที่ 5 กุมภาตี 3:59 นะครับผมก็คือการจัดส่งทีมให้เสร็จสิ้นตามจำนวนที่กำหนดเพื่อรับรางวัลพิเศษก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าส่งทีมจะเป็นการส่งทีมในรูปแบบไหนนะครับผมต่อไปเป็นหอคอยแห่งเกียรติยศสุดเดือดอันนี้จะเป็นหอคอยเกียรติยศเหมือนที่เราเล่นไปในส่วนของการท้าทายจำกัดนะครับผมจะเริ่มเข้าวันที่ 1 กุมภาตี 4 ถึงวันที่ 15 กุมภาได้เลย อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะแจ้งรายละเอียดต่างๆนะครับผมนี่สนามประลองกิจกรรมห้ามใช้ตัว healer ห้ามใช้ defender เนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หากคุณถึงอันดับกำหนดในสนามประลองกิจกรรมนี้จะได้รับยูโน่ชุดว่ายน้ำและหน้า skill ของเขาในช่วงสรุปผลสำหรับคนที่กำลังมองหาว่ายูโน่ชุดว่ายน้ำจะแจกยังไงนะครับผมนี่มาจากสนามประลองกิจกรรมนี่เลยนะครับผมและก็สำหรับใครที่ไม่สามารถประลองกิจกรรมให้ติดอันดับได้เนี่ยคุณสามารถใช้เหรียญสนามประลองกิจกรรมเพื่อแลกยูโน่ชุดว่ายน้ำและหน้า skill ได้อีกเช่นกันนะครับผมรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของท้าทายหน่วยนะครับผมท้าทายหน่วยก็จะจับคู่วันที่ 28 นะครับผมแล้วก็เริ่มตั้งแต่ 28 ตี 4 จนถึงวันที่ 3 กุมภาจะเป็นท้าทายหน่วยที่เคยผ่านมาแล้วรอบหนึ่งนะครับสรุปผล 4 กุมภานะครับผมแล้วก็รับรางวัล 4 กุมภาถึง 8 กุมภาประมาณนี้นะครับผมต่อเนื่องกันด้วยบอสหน่วยนะครับผมไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยวันที่ 8 กุมภานะครับผมก็จะเป็นบอสหน่วยที่เราเพิ่งจะตีกันไปหมาดๆนี้เองนะครับกิจกรรมอื่นๆก็ตามนี้สามารถเข้ามาดูแพ็กเกจแล้วก็รายละเอียดแพ็กเติมเงินต่างๆ Battle Pass เนี่ยครับผมมีแจ้งไว้ในนี้ครบเรียบร้อยรวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของเกมหลายๆ อย่างปรับปรุงอะไรต่างๆ นานานะครับผมสามารถเข้ามาดูได้ ในโทรโข่งนี้ อันนี้ผมก็ขออธิบายกิจกรรมที่จะเข้าคร่าวๆประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต patch ใหญ่ซีซั่น3 นี้เนื้อเรื่องบทใหม่นะครับผมแล้วก็กิจกรรมต่างๆ มากมาย ทุกคนที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะหาเพชรหาตั๋วกาชาไม่ทันนะครับผมก็จะมีแจกยูโน่ชุดว่ายน้ำด้วยนะครับกับหน้า skill เลยไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ถ้าเล่นในกิจกรรมเนี่ยน่าจะได้กันครบทุกคนนะครับแล้วก็กิจกรรมบิงโกนะครับกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายเนี่ยรอจอดเพื่อที่จะเข้ามาให้เราเนี่ยได้เล่นกันเนาะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมใครที่เลิกเล่นไปแล้วเนี่ยกลับมาเล่นกันก่อนนะ หาเกม turn-based อนิเมะดีๆ แบบเนี้ยยากมากๆแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ลบไปแล้วนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ description นะครับผมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดเกมกลับมาเล่นกัน หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ลองเล่น Black Clover M นะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกม turn-based ที่ดีและสนุกมากๆนะครับผมสามารถโหลดที่ลิงก์ข้างล่างได้เหมือนกันนะครับผมกลับมาเล่นกันนะครับผมอยากได้เพื่อนเล่นเยอะๆเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ เล่นเกมให้สนุกครับผม